สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่าเพ็ญจันทร์นะคะ วันนี้สูตรอาหารของเราก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ เรามาเตรียมนึ่งปลากันเลยนะคะ เราจะเอามะนาวนี้หั่นเป็นแว่นๆนะคะ เพื่อเวลามันนึ่งจะได้ดับกลิ่นคาวได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มานึ่งกันเลยนะคะระหว่างรอปลาสุกเราก็มาเตรียมน้ำยำก่อนนะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำมะนาวค่ะ เกลือนะคะ จะได้ดับกลิ่นคาวได้นะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนี่เราใส่ตามใจชอบนะคะ บางคนชอบทานเผ็ด บางคนก็ไม่ทานเผ็ด เราก็จะใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสับเมื่อนึ่งครบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ปลาก็สุกแล้วค่ะ เวลานึ่งนี่ก็แล้วแต่ตัวปลานะคะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่แล้วก็ใช้เวลามากหน่อย ถ้าปลาตัวเล็กแล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อจัดใส่จานแล้วนะคะ น้ำยำที่เราเตรียมไว้ เราก็จะมาราดตัวปลานะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอามะนาวนะคะมาเรียงตกแต่งเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ สูตรอาหารนี้ก็ทำง่ายๆ ทานเองที่บ้านได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ